จะต่างคนต่างไม่พูดอะไรเงี้ยอย่างนี้ลูกเขาก็
เดี๋ยวเดี๋ยวขัดจังหวะหน่อยนะ
อืม
เคยดูรายการไอ้จานดาวเทียมจานดำอะไรนะ ป้าเพอก็บอกโอ้โหก็จะเข้ากล้องเข้าฉากเห็นจะเตรียมกันที่ผ่าไว้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ มึงต้องพูดอย่างนี้นะมึงอย่างนี้นะมึงคงจะถูกสคริปต์คงจะเป็น
อ่า อ่า
อือ
อ่า
คิดว่าตัวเองฉลาดอะไรอย่างเงี้ยโอ้กู
เป็นคนเนี้ย
อ่า
เป็นคนฉลาดกูไม่เสียรู้ใครอะไรประมาณนั้นน่ะ
ที่ไหน ที่ไหนได้
อ่า
ที่ไหนได้ โง่ใช่ไหม
อ่ะดาราต่อ
เอาเราต่อ
อ่า
เราต่อ
ค่ะแล้วทีนี้สามีก็กลับบ้านเร็วซื้ออาหารที่เราชอบมาให้โดยที่ไม่ได้ทำอย่างเงี้ยมานานแล้วลูกชายก็มาพูดมาคุยด้วยแล้วเราก็ชวนนั่งสมาธิก็นั่งนะทีแรกเราใช้เทคนิคจ้างหนึ่งร้อยให้นั่งสิบนาทีเขาบอกโอ้สบายมากสิบนาทีได้ตั้งร้อยหนึ่ง
จ้างอาจารย์บ้างดิ
อ่าครั้งแรกครั้งแรกพอครั้งต่อไปเราก็ให้นั่ง
สโลสโลบายเขาไง
เราก็ให้นั่งโดยที่ไม่ได้จ้าง
ผัวมันก็ไม่ดีลูกมันก็ไม่ดี
ก็ เรื่องเรื่องการ
อ่า
แต่ดีดีหมดแล้วอ่ะ
งานการเงินก็ดีขึ้นค่ะพูดถึง
ดีหมดแล้วแล้วมีผัวเปล่าล่ะ
ผัวตายแล้ว
อ่าจะไปเอาอะไรล่ะ
ก็ลูกก็ยังดื้ออยู่ไงเนี่ยเมื่อวานเนี่ยว่าที่ลูกสะใภ้มันถามว่าแม่ไปไหนอ่ะเห็นหอบที่นอน
อ่า อ่า
เราก็ลืมตอบยังไม่ได้ตอบป้านี้ยังไม่โทรมาตะแก๊กว่าแม่ไปไหน
พอน้องเพลินมาครั้งที่สองเนี่ย นะคะ น้องเพลินมาถึงน้องเพลินทำอะไรบ้าง
ขุดต่อค่ะ
อ้าวไปขุดทำไมอ่ะ
เขาเขาขุดกันเขาบอกว่าขุดเดี๋ยวหนี้สินจะหมด
ใครเขาบอก
คนที่ขุดนั่นแหละ
แต่ขุดตอนนี้เขาจะขึ้นแล้วนะ
อ๋อ ขุดตอนที่
เขาเหลืออีกนิดเดียวไงเดี๋ยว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 พอจะยกออกเดี๋ยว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 ขุดเองยกขึ้นเลย
เขายก นอกจากขุดตอทำอะไรอีก
ถากหญ้า
ถากหญ้า
ล้างห้องน้ำ
จ้ะ
อ่ะไปทำมาสามอย่างรู้สึกไหมว่าตัวเองเนี่ยโง่
ไม่ไม่โง่เฉย
เฉย
แล้วมีอะไรดีขึ้นไหม
ๆดีค่ะดีค่ะ
ๆอะไรดี
ดีทุกอย่างเลย
เอายกตัวอย่างมามือเป็นไง
มือมือกับเท้าปกปกติเหยียบไม่ได้พื้น
อ่าแล้วเป็นไง
มันเจ็บ
อ่า
ก็ได้เหยียบได้ไม่เจ็บ
ตอนที่ไปถางหญ้าน่ะ มือดีเลยเหรอ
มือดีพอถางยาเสร็จเอ๊ะ เอ๊ะกูออกกำลังกายหรือเปล่าวะอยู่บ้านก็ไม่ทำอะไรขี้เกียจ
เออ
ไม่หายเพราะอะไรอะไรก็นึกนะ
อ่าอ่า
หายเพราะอะไรวะ หายเพราะถากยาเพราะเราจับจ่อด้วยได้ออกกำลังนะ
อืม
อยู่บ้านเราก็ไม่ได้เล่นเบลเล่นอะไรเราไม่ได้เล่นนะ
อืมอืม
ขี้เกียจด้วยไปทำอะไรชอบกินก็นอน
เขาบอกเขาบอกว่าเฮ้ยอีดานี่มือกูกำได้เหยียบได้ว่ะกูไม่โกหกนะเนี่ย
อืม
<laughs> ไปกลับไปกลับไปก็ขับรถก็คุยกัน
อ่า อ่า
บอกจริงเปล่าวะเราก็บอก
จริง
เสร็จแล้วก็มานั่งบำบัดอาจารย์เรียกคนอื่นที่เขาทำแท้งมานั่งนี่ก็ยกมือเลย
นี่คุยกับ
คุณดาวก็บอกนี่เขาเอาคนทำแท้ง ป้าไม่ได้ทำแท้งป้ารู้เห็นคนนี้เขาเถียงเลย
เถียงว่าไง
กูนี่แหละสองครั้ง กะว่าจะคิดแล้วก็ไปไล่ให้ชวนเขามาเขาบอกว่าอ้าวแล้วแกไปท้องกับใครแล้วแกทำแท้ง มันก็ลูกผัวกูนี่แน่ไม่ใช่ลูกคนอื่นเลยไม่ใช่ลูกกิ๊กลูกลูกผัวกูแน่
อ่า
กูกล่าวว่ากูเอาคนเดียวกูจะเอาคุณภาพพี่ จะปั้นให้สวยงามเลยต้องจ้างต้องจ้างอ่านหนังสือหน้าละสามบาทนะเวลาจะสอบอะ
อ่ะเสร็จแล้วตอนบำบัดตาเป็นไง
แต่ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ตามันเป็นยังไงมาล่ะ
มันมันมันเบลอฟางฟาง
จ้ะ
ผ้ามัว
ผ้ามัว
จ้ะ
แต่ตอนนี้ดีขึ้นมากเลย
อ่ะ
แล้วรู้สึกยังไงความคิดที่ว่าไอ้พวกที่มาทำเนี่ย <coughs> มันงมงายกันหรือเปล่ามันเป็นหน้าม้าจัดฉากเนี่ย
ก็ วันนั้นทั้งวันแหละก็หายหมดเลยอ่ะ
หายหมดทุกอย่าง
ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ
อ่า
ก็ขอโทษที่ว่าใครที่ว่าขอโทษ ขอโทษทุกคนเลยนะ
ยกมือไหว้ด้วยสิคะขอโทษเขา
ขอโทษนะคะที่ว่างมงายนะคะขอโทษค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้คนที่งมงายที่สุดคือใคร
ขออโหสิกรรมด้วย
ป้าเพลินค่ะ
ทีนี้มีอีกมีอีกเมื่อคืนเมื่อคืนได้เล่าไปว่า อาจารย์เนี่ยวันแรกที่เขามาเขาก็บอกว่าเขาจนมีหนี้สินอาจารย์ก็เลยบอกเขาว่าทำไมจะไม่จนล่ะ ก็ชอบของฟรีอ่ะชอบเอาเปรียบคนอื่น นะคะ คือป้าเพลินตอนนั้นแกก็พยักพเยิดนะ
ไม่ยอมรับ
แต่ในใจแกเนี่ยแกมีแรงต้าน
ยังนึกไม่ออกยังนึกไม่ออก
คือแกมีความรู้สึกว่าอาจารย์บนเนี่ยกล่าวหาแต่แกขี้เกียจเถียงไงเพราะว่าแก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
เพราะว่ามือแกก็หายชาแล้ว
จริงอาจารย์พอขึ้นรถไปไม่พูดกับใครเลยนั่งอยู่เบาะท้าย
ค่ะ
นางบอกแม่แม่เป็นอะไรอะหลับไง เดี๋ยวที่กูจะนึกก่อนอาจารย์เขาว่ากูโอ้กูนึกขึ้นได้แล้วไปสักห้ากิโลได้
ค่ะ
นั่นแหละนึกเรื่องรักองุ่น
อีวีเรียกอีวีคนแรกเลยอีวีกูนึกได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ที่อาจารย์บอกที่อาจารย์ว่ากูชอบของฟรีก็อาจารย์พูดไม่ตรงอ่ะ
อ่า
บอกว่าชอบกินของฟรีต้องบอกว่าเออป้าเพลินขโมยเขากินเนี่ยเออเนี่ยใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์จะเลี่ยงคำพีร์สิ
ขอโทษขอโทษอาจารย์ผิดไปแล้วอาจารย์ต้องขอโทษป้าเพลินด้วยไปกล่าวหาเนาะเขาไม่ได้ชอบกินของฟรีที่จริงเขาชอบขโมยของเขากิน
เราก็นึกเราก็นึกไม่ออกใช่ไหมไม่ได้ชอบของฟรีพวกนักการเมืองเลี้ยงเลี้ยงเลยอะไรไม่เคยไปกินเขาหรอกอาจารย์ก็บอกว่าเราชอบเรียก เพื่อนเพื่อนมากินด้วย
เออเออใช่อาจารย์บอกว่าตัวเองกินคนเดียวไม่พอนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ชอบเรียกเพื่อนมากินด้วยชวนพาเพื่อนไปกินด้วยของฟรีเขาก็บอก คือเขานึกว่าอาจารย์เนี่ยแบบพูดมั่วๆไปใช่ไหม
นึกก็นึกเรื่อยแต่ชา
พูดส่งเดช
ส่งเดชรับก็รับอะไรอย่างเงี้ยไหนไหนไม่นึกในใจไหนไหนกูก็หายแล้วรับก็รับ
แต่พยักพเยิด เผื่อหายอีก อ่ะแล้วไปนึกออกว่าไง
ก็บอกอีวีกูนึกได้แล้วที่อาจารย์ว่ากูน่ะ
อืม
กูรักองุ่นโลตัสกิน แล้วเขาก็จับได้ด้วยเสียไปสองพันเจ็ด เขาปรับ
แล้วกินคนเดียวไม่พออีก
ก็ไม่เดียวพอพอหยิบมาพวงนึงนะ
แล้วแล้วไม่เข้าโลตัสมาเท่าไหร่
อ่า
ตอนที่เขาจับไปใหม่ไปเข้าโลตัสไปกันห้าคนอีกคนนึงไม่รู้ว่าป้าโดนจับใช่ไหมเขาไปเข้า ห้องลับ
จ้ะ
ป้าก็โอ้โหกลัวลูกติดอยู่นะให้ป้าตาถ้าลูกผัวกูไม่เห็นลูกกูติดกูลักขโมยของกูทำไงวะเนี่ย ญาติพี่น้องเที่ยวหน้าไปไว้ไหนวะ
รู้จักอาย
แล้วก็ไม่เข้าโลตัสเป็นเดือนสองเดือนแล้วเพื่อนมีคนชื่อป๊อก เฮ้ยเพื่อนมันไม่ไม่แวะโลตัสแมวเขาไม่ได้มุงหลังคารถกูตากแดดร้อน แต่ได้โดนจับไปใหม่ๆมันไม่รู้ไปกันห้าคนมันมาซื้อของ
แล้วไง
ขโมยกี่ครั้งในโลตัสน่ะ
นับไม่ถ้วน
แล้วเขาบอกว่าป้าคนนี้เห็นบ่อยอะนะ
เขาบอกเห็นบ่อยป้าคนเนี้ย
เห็นในกล้องวงจรปิด
เห็นบ่อยเขาเห็นที่ไหนอ่ะในกล้อง
กล้องวง
กล้องวงจรปิดเขาถ่ายรูปไว้
เขาบอกจะดูไหมล่ะ
เขาบอกจะดูไหมล่ะมาทีไร
หยิบกินทุกทีเลย
แล้วแล้วทำไมป้าเพลินไม่ซื้อกินล่ะ
ไม่เวลาไปซื้อซื้อไปบ้านก็ให้จับกลางลงสีกินไม่กินไม่มีความสุข
ไม่ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่มีความสุข
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่เล้าใจ
ไม่แล้วองุ่นที่ขโมยกินอ่ะคือองุ่นอะไร
องุ่นนอก
เหมือนกันแหละ
กิโลเท่าไหร่
ไหลไหลเมล็ดสองร้อยกว่าบาท ของถูกไม่เอา
ไหนๆจะลงทุนขโมยทั้งทีใช่ไหมวันที่โดนปรับ สองพันเจ็ด น่ะกินไปกี่เม็ด
เยอะ
แล้วมันมีหลักฐานอะไรอยู่ในตัวเราเปล่า
อยู่ที่เพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อสุพรรณี
อ่า
บอกว่ากูอิ่มแล้วมึงเอาไป
กินจนอิ่ม
แล้วแล้วเพื่อนถามนี่ชื่อสุพรรณีนะเขาเป็นคนขี้เหนียวตะนีนะว่าเหลือสามลูกจริงๆแล้วเพื่อนคนชื่อปุกไอ้เหี้ยอะไรมึงก็ไม่ทิ้งชิบหายมึงถือมาทำไม
อ่า
นั่นเขาจับอีก
อ๋อเขาจับหลักฐาน
ไอ้สามเม็ดนี้ได้ไปจับได้ตรงไหนจ๊ะ
จะออกจากโลตัสแล้วกินกันเสร็จแล้วจะไปไปกรุงเทพต่อ
เสียกระดาษ
จ้ะ แล้วยังไงอ่ะทำอีท่าไหนเดินทะเลอะทะล่าไง
นี่บอกนี่เพื่อนเพื่อนเราว่าอะไรวิ่งสกอตแลนด์ยาร์ดเนี่ยวิ่งพึบพับพึบพับ
โอ้ เพื่อนคนชื่อป๊อกบอกเฮ้ยสกอตแลนด์ยาร์ดเยอะเพื่อนวันนี้จะรักอะไรของเขานาวันนี้นะ
อ่า
กูเห็นเขาตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บเงี้ย มึงจะรักอะไรของเขานะเออกูไม่เอาหรอก
โดนไปแล้ว
โดนไปแล้วมันไม่รู้
วันนั้นน่ะ น้องเพลินโดนเรียกเข้าไปห้องลับคนเดียวเหรอคะ แล้วทำไมเขาคิดออกมาเป็นเงิน สองพันเจ็ด ล่ะโดนปรับเนี่ย
เอาเขาเอากี่เท่าของกิโลไม่รู้ ก็องุ่นวุฒ อะไรเนี่ย
สิบเท่า สิบเท่าของราคาสินค้า แล้วทำไมถึงคิดว่าอาจารย์อุบลใส่ร้ายอ่ะ
ก็ยังนึกไม่ออก
แล้วแล้วสงสัยไหมอาจารย์อุบลรู้ได้ไง
สงสัย
สงสัย
สงสัยต่อไป ไปเซเว่นก็เอา
จ้ะ
ใช่ไหม
วนกลับหมดไปไหม
บอกมาสิสารภาพมาเลยถ้าอยากหมดหนี้อ่ะ
ก็
ต้องสารภาพ
สารภาพหมดเปลือก
ถ้ากาแฟเย็นก็ดื่มจนอิ่ม แล้วก็ พอจะคิดตังค์ก็กดให้เต็มมาคิดตังค์แล้วก็มาให้คนที่ไม่ได้เข้าไปกินบอกอ่าไม่ต้องห่วงซื้อเรียบร้อยมาแล้ว
จ่ายเงินครั้งเดียว กินอิ่มทั้งโคตระ
อาจารย์มีอีกมีอีกนะคะ เอ่อกดกดคนเดียวไม่พอยื่นให้คนต่อไปดื่มหมดคนต่อไปก็ไปกดต่อ
แก้วเดียวเนี่ย
คนต่อไปอ่าดื่มหมดก็ยื่นให้อีกคนหนึ่งอีกคนก็ไปกดต่อจนเซเว่นหันคานะคะน้ำเขาเกือบแห้งอ่ะ
จ้ะ อ่ะ
<laughs> วุ้นเส้นท่าเรืออยู่จังหวัดกาญนะคะเขาเป็นร้านมีชื่อเสียงมาก
โอ้รู้จักรู้จัก
อ่าเขาก็จะพาแก๊งไปกันอย่างเงี้ยแหละ เขาบอกเอ้ยวันนี้วันเกิดกู